เป็นมืดอึมครึมอึมครึมนี่
เท่านั้นแหล้ว แน่นอนน้องนอนหลับตาก็นอนก็ฝันเนาะ
ครับผม
แต่ว่ามันคือแจ้งจังปางคือบ่ฝันแท้ว่า
แม่น
ฝันเห็น คนนี่ลังมาหลายแห่ง เพราะว่ามันก็เป็นจังซี่ ถามเขาเจ้าอยู่มาอีหยังน้อว่า พากันมาจังได๋น้อครับแท้นี่
ครับ
ก็มาตัวว่าซั่นว่ามา ขอบุญขอบารมีนำปู่นำอาจารย์อยู่นี่ล่ะว่าซั่น
อืม
แต่นี่มาทั้งหลายทางอยู่คน แต่ความฝันอันนี้ปู่ว่าเป็นนิมิตอันดีอยู่
อันนี้คืนแรกกันบ่บัดนี้
คือมัน คืนแรกครับ
แล้วไปนี่คืนแรกกู
คืนแรกแล้วล่ะครับ
ฝันซ้ำนั่น
ฝันตามนั้นแหละ
บัดนี้คืนสองมาฝันอีกบ่บัดนี้
คืนสองมาก็ มาฝันอีกครับ
ฝันว่าจังไดปู่บัดนี้คืนสอง
คืนฝันคืนที่สองนี่ฝัน หลังจากทำภารกิจคือเก่าแล้วครับ
เดินจงกรมนั่งสมาธิ
ทำวัดสวดมนต์ครับเดินจงกรมแล้วไปทำวัดสวดมนต์เฮาเรียบร้อยเบิด ทุกอย่างแล้ว กลับก็ไปจำวัด ไปนั่งสมาธิ อยู่กุฏิ พอนั่งไป พอ มันเกิดเวทนาขึ้นมา
อืม
คือว่า ตัวเฮานี่ สังขารได้ซ้ำนี้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็สอนไว้ว่าอย่าให้กายลำบากตาลำบาก พอเกิดเวทนามาก็เลยนอน
นอนเมียน่ะ
เหนื่อย
เมีย ก็เลยนอน
นอน
ครับผม
นอนก็หลับตาเด้
หลับตาแล้วนอนเนาะบ่หลับตา
หลับเลย ฝันแล้วบัดนี้ ฝันก็ เป็นคือเก่าบัดเห็นคนมาหลายคือเก่าอีก มา แต่ว่า เดินวัดนี่บ่เป็นป่าบัด
ฮะ
วัดนี่บ่เป็นป่าบัดในความฝัน
วัดว่าเป็นป่าในฝันนั่นน่ะ
มันสิเป็นในภายภาคหน้าบ่หรือจังไดก็บ่ฮู้ มันสิแปลนไปเบิดเลย
ปกติวัดนี่มันหกเนาะปู่เนาะ
วัดนี่หกเทิงหกเทิงเป็นป่าอยู่แล้วคุมื้อนี้
โอ
ยุ่งก็หลาย้
แต่ว่าในฝันนี่ก็เป็นวัดนี่อยู่บ่ที่มันเป็นแปลน
ก็วัดนี่ล่ะก็อยู่นี่ล่ะฮู้ว่าอยู่วัดนี่อยู่
ครับ ครับ
แต่หันแปลนเอิดเติดเลยบัดเป็นเดินวัดไป คนก็มาหลายคือเก่านี่ล่ะ มาคือเก่าบัด มากับตัวแต่ละทางนี่ มาคือหยังก็คืนแรก คือฝันคืนแรก โอ้ญาติโยมมา จังซี่ แต่ว่าได้ถามอยู่ได้ถามเขาเจ้าอยู่ ว่าทั้งบ้านฝนบ่ตกบ่คือพากันมาหลายแท้ว่า
ในฝันน่ะได้ถามเพิ่นอยู่
ในฝันน่ะ โอ้ยมันซุ่มเย็นแต่ทั้งพี่ตัวหลวงปู่ว่าซั่นทั้งพุ่นบ่เท่าไหร่เลยว่าซั่นบ่ค่อยมีฝนว่าซั่น
อืม ครับ
มันแม่นอยู่บ่ว่าความฝันมันสิแม่นอีหลีล่ะซั่น บัดนี้ หลวงปู่นี่ ก็เลยฝันว่า ขึ้นมาเทิงศาลาเฮานี่ ขึ้นมาเทิงศาลาแนว แต่กี้บ่ได้อยู่ในศาลานั่งอยู่ทางนอกนั่งอยู่ทางเดินวัดเนี่ยนั่ง เบิ่งคนมาอยู่
บัดนี้ก็เลยย่างขึ้นมาเทิงศาลาบัดนี้
เข้ามาในศาลาเฮานี่ แม่นขึ้นมาเทิงศาลาเฮา โอ้ ว่าเขาเจ้าเอาของเข้ามาไว้ในวัดกองไว้เต็มอยู่ เป็นพวกสังฆทานเป็นพวกของถวายพระ
ครับ
มันก็มีมา คนนั้น คือคนคุ้นหน้าก็มี คือยังคนเคยมาแต่ว่าที่แน่ๆเห็นได้หลายมันคนบ่เคยมา ผู้เจ้ามาเบิ่งเฮามาเบิ่งซื่อๆก็มีคนบ่เคยมาก็มี คันว่าคุ้นหน้ากัน คือจังเฮาฝันว่าเฮาจะรู้จัก เขาจนบ่กล้าจะถามเขาเจ้ามันบ่แม่นคนเฮารู้จัก
อืม
มันเป็นคนแปลกหน้าขึ้นมา มันก็ดีอยู่ในความฝัน มันได้สมาธิในการนอน
บ่
เพราะว่าหลังจากเข้าพรรษามา2คืนน่ะที่ฝันนอนฝันน่ะ
ครับ
หมาก็สิบ่เห่าบ่หอนสิเงียบ
บ่
สงัดดีคักๆก็แสดงว่าทั้งภูมิเจ้าที่
เดี๋ยวปู่ ให้แทรกจักหน่อยเนี่ยใกล้สิเป็นเลขไปตอนนี้ปู่ แต่ฝันมานี่
ฝันใกล้แล้วครับกำลังสิบอกให้ฟังอยู่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ว่าเออเอา
เดี๋ยวใจเย็นนะแม่เลขก็ได้
ครับ โอ้ยเนาะมันอยากได้เนาะจะแม่นฝันโดนซะบัดนี้
บอกไว้หลาย พ่อปู่ไอ้
ฝันย่างขึ้นย่างลงศาลาอยู่ยังมือไว้เนาะ
ขึ้นมาเอ้ย นั่นแหละครับขึ้นมาตั้งซ่านี่ อ้าว มาเอาตัวดีแล้วอาจารย์ว่าซั่น
โอ
มาแต่น้อย้เห็นมา
ฮอดแล้วบัดนี้เนาะปู่เนาะ
แล้ว
ขึ้นมาในศาลามาเอาตัวดีแล้วอาจารย์เอ้ยว่าซั่น
ขึ้นมาเทิงศาลา ครับผม
อ้าว ปู่ก็เลยชี้ใส่กระดานอาจารย์เพิ่นนั่นเด้เพิ่นเขียนไว้หั่นบ่เห็นบ่
โอ
เลข้
ผู้ใดเป็นผู้เขียนไว้บัดนี้ในฝันนะปู่
ในความฝันก็เป็นหลวงปู่เฮานะครับเป็นผู้เขียนไว้
หมายถึงเจ้าอาวาสเท่านี้บ่
ครับ ในวัดเฮานี่ล่ะเขียนไว้นั่นเด้นั่นน่ะเพิ่นเขียนไว้อยู่เลขว่าซั่น แนมไปมันตัวแดงยังครึ่งอยู่ว่านี่
บู๊ยน้ำไปตัวแดงครึ่ง
เลข โอ้
ตัวใดบัดปู่
เลขเป็น7เลข713
713
แม่น
มันคือเป็นจะออกยากแต่น้อย713ซับซะเปียง
จังว่ามัน ก็
371 ซะเปียง
เป็น 371เป็น 317ไปจังซี่ก็ได้
317 วิ่นเอานั่นน่ะ
แต่ว่าที่เห็นน่ะคือเห็นเป็น713เนาะปู่เนาะ
เห็นเป็น713
มันออกเทียบ่เลข13นี่
ยากอยู่ค่ะ
ยากอยู่ดิ
เนาะ
ค่ะ เคยออกอยู่ค่ะ
เคยออกอยู่แต่ว่าออกโดนๆค่ะ
เลข 13 เคยออกมันเป็นเลข
นี่เลขสิออกเป็นแปลก
เป็นเลขกุด
ไปหยิบกระดานมาดูนะกระดานก็มีอีหลีตัวน่ะแต่ว่าที่จริงตัวเลขปู่เพิ่นเขียนไว้ตัวใด
เป็นเลขกุด
541กับ704
แล้วว่าจังไดบัดนี้ว่าจังไดต่อบัดนี้ปู่
พ่อสี่เขาเจ้าเบิ่งอ่ะนั่นเด้เลขเขาเจ้าว่าโอ้ว่า ผู้แน่ก็ว่าโอ้เลขตัวเดียวกันตัวนี้ขี่รถเข้ามาแน่เห็นแต่อยู่หน้าวัดเลข
ครับผม
เลขตัวนี้เขาว่า
ครับผม
เจ้าว่าเลขเขามาเบิ่งทางในมันเลขตัวเดียวกันตัวนี้ว่าเขาเจ้าว่า เพราะไอ้ เลขของอาจารย์มันเขียนไว้นี่ แต่ว่ามันในความฝันกับเลขตัวนี้มันคนละตัวกันอยู่ครับ
อาจารย์เพิ่นเขียนไว้ตัวใดครับผม
อาจารย์เขียนไว้5 514
514 541
541กับ 704เลขของอาจารย์มันเลข2ชุด
เพิ่น โอ้ เลขสองชุด
ครับ
แต่ว่าบัดนี้เพิ่นเลี้ยวเบิ่งกระดานในฝันนั่นเป็น713
ในเลขในความฝันมันเป็น713
ครับผม
แต่ว่าโอ้มันก็ใกล้ๆกันนะว่า14 13ใกล้ๆกันนั่นแหละ
ครับผม โอ้อ้าวบัดนี้ ที่จริงแล้วนะความจริงบ่แม่นความฝันนี่อาจารย์เพิ่นเขียนไว้นะตัวเลขคือ 541กับ 704แต่ว่าบัดปู่ฝันเนี่ยญาติโยมหลั่งไหลเข้ามาขอโชคขอชัยมาเอาเลขเอาเบอร์นำอาจารย์วัดป่าเนี่ย
เลขอาจารย์มัน541
พอดี บัดเพิ่นเดี๋ยวไปเบิ่งกระดานตัวแดงครึ่งๆนี่เห็นเป็น713ในฝันเนาะปู่เนาะ
แม่นครับ
ปู่คิดว่าจังไดบัดนี้คิดว่าจังไดคิดมักบ่บัดนี้
คิดมากอยู่ เพราะว่าเลข เลิกเลขวันของปู่มันจะมีอยู่ทุกงวดอยู่
เลขวัน งวดนี้มีตัวใดปู่
ครับ งวดนี้มี7มี1มี8
มี7มี1มี8บัดนี้
ครับ งวดก่อนของปู่ก็มี4มี5มี8 มันมา4
ครับผม
5 3เลข8เป็นเลข 3งวดก่อนนี่
ครับผม
มันงวดนี้ เลขของปู่มันเป็นเลข เด่นน่ะ7 1 กับ8
โอ้ครับผม
แต่มันจะมาเบิดบอกกันว่ามาเบิดก็ เลข3กลายเป็นเลข8อีกบ่จะว่า713เป็น718บ่
ฮะ
นี่
เห็นบ่
มันสิกลับกันบ่เท่านั้นล่ะ
713จะเป็น718 หรือไม่
งวดก่อนนี่มันงวดก่อนมัน4 5 8มันออก4 5 3
ครับผม โอ้เอาเขียน718นำเนี่ย
มันงวดนี้มันเป็นของปู่มัน7 1 8 7 1 718มันจะเป็น713มาจากเลข8กับเลข
ครับ
มันเลขสามกับเลขแปดมันเป็นตัวเดียวกัน
3กลับกันมาจาก แม่น
ครับผมแม่น3กับ8มัน
ก็ได้
คันผู้ซื้อเป็นก็ถือว่าหั่น
มันพลิกได้ว่าตัว3กับ8พลิกกันได้
มันเป็นเลขตัวเดียวกัน เป็นเลขเงา มันอาจจะเป็นได้ครับตัวนี้ ก็ลองเสี่ยงเบิ่ง
เนาะ ครับผม เอาลองเบิ่งแหละลองพินิจพิจารณาเบิ่ง
ก็เรียกตน
เอา
นะครับผู้เป็น FC คือกันครับก็พิจารณาเอาเด้อครับเด้อเบิ่งเนี่ยพิจารณาเอา
เอาตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้แล้วมันสิรบกวนปู่ซ้ำนี่เด้บัดนี้
ครับครับ
เวลาบัดมาถ่ายทำเที่ยวนาแต่ว่าผมก็
ครับ
สาเหตุก็สิได้ถ่ายมื้อนี้นี่แต่เก่าน่ะคันว่าปู่ฝันแล้วมันเข้าโลดเลขคันปู่ฝัน
กันฟ้านั่นไข่แน่อยู่จังว่าแต่เก่าแต่หลังก็เป็นอยู่
แต่ว่าหังบ่ใครฝันบัดนี้
มาตั้งแต่ก่อนหมู่ฝันมาครับฝันน่ะมันเข้าอยู่เลข
ครับ
แล้วเข้าพรรษามันสิแม่นบ่จักละเป็นไปได้อยู่ดอก
เนาะ
เอา
เอาขอลองเบิ่ง
ญาติโยมนะครับเด้อเจริญพรนะครับไอ้พวก FC ทั้งหลายนะครับ พิจารณานะครับ คันมีโชคหมานนะครับอย่าลืมนะครับเด้อเข้ามาเยี่ยมมายามปู่นะ
ครับผมเอาขอบคุณปู่หลายๆเด้อปู่เด้อ
มา มาทานนำกันครับ
ครับผมเอา
ค่ะ